อึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่แซ่บๆสบายดีแม่อ้วนเบิ่งอึ่งพี่น้องอึ่งอึ่ง
สบายดี
พอน้องวิพี่น้องพอน้องวิได้อึ่งมา
โอ้ย
พอน้องวิได้อึ่งมามีได้อึ่งแม่ไข่โหมีแต่โตตุยตุยแม่ไข่แม่ไข่มาแต่บ้านคำแห้งบ่ได้พี่น้องนี่อึ่งไว้อึ่งมันบ้านเฮาเด้อมาแต่คำแห้งมีแต่ท้องใหญ่ๆเลยเออแล้วอึ่งตัวนี้แซ่บกว่าป่ะแม่นี่อึ่งลายๆนี่นะ
เออนะเออยาง
เออแล้วอึ่งลายแซ่บกว่าห้ามันบ่แซ่บเดี๋ยวสิสู่อึ่งแม่ไข่นะ
โอ้ยแม่ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ได้ไปเยื่องอันนี้นั่นเฮาก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องบ่ได้ถ่ายไปตอนแม่อ้วนสังหารน่ะอันนี้เพิ่นสิ
อืม
ลงมือเฮ็ดเองเพิ่นมันไข่บ่หรือมันพองลมก็ไข่ใส่ท้องบ่ใหญ่นะมีแต่ไข่
เจ้าไข่ก็
พี่ตัวผู้มันนี่นะข้างเนี่ยปุ้งปุ้งตัวผู้
อ๋อ
นี่ตัวผู้นี่นะอันนี้สิบ่หยังนี่นะนี่ตัวมันห้องนี่ค้างมันไว้มือแรงตัวนี้
หัวหน่อยน้อย
แม่ถ้าสิค้างมันไว้มือแรงเด้อตัวนี้
มันหัวหน่อยน้อย
นี่สิค้างมันใส่กระถางไว้มันห้องมือแรงแล้วให้หมูมันมามือแรงจะอย่าเห็นมันเด้อตัวนี้มันยังเบ่งท้อง
ทำไมเลือกเนาะอืมอะไร
มีบ่อเลี้ยงอึ่งด้วยเนาะเอาอึ่งไม่ไข่ลงไปเลี้ยง นี่อึ่งไม่ไข่ลงเลี้ยงแล้วท้องมันพี่น้องอืมลายอมวยน้องวิไปโรงเรียนพอน้องวิมาเตรียมหัวค่ะหัวสีไข่ใบกระโดนไว้ให้แม่ใหญ่แล้วแล้วจังมาเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องแท้โอ้
โอ้ยกระโปรงลงซะก่อนแหม่
เต็มหมอพี่น้องเลยอึ่งแม่ไข่พี่น้องพูนพูนต้มอึ่งได้ลายบ่อ้ายเมื่อคืนนี่ได้อึ่งลายบ่เมื่อคืนนี่เออโดยลุงดูเพิ่นเอิ้นทางเพิ่นเอาปานคะน้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องโอ้ยผดลวงๆอึ่งแม่ไข่อึ่งแม่ไข่แซ่บๆเต็มหม้อบ้านนี้เฮาสิตักละตักแล้วบัดนี้
ตักแค่กระปุกมาเด้อให้เอื้อ
ท้องบักใหญ่เลย น้องวิยังบ่มาแต่โรงเรียนเทื่อ
เปื่อยอยู่บน
เปื่อยแล้ว เจ้ากินบ่อึ่งผู หรือสิ
ตักให้เอื้อยมันละอึงบ่
หรือสิกินท้องใหญ่ๆคือกันว่าเจ้าก็ได้
อืม
เจ้าต้มอึ่งไล่บ่
บ่ ไม่ตก
มีผู้มากินข้าวเด้อมีผู้ ต้มอึ่ง
ไหวงัว
บ่กินบ่ เอ้าเจ้าให้เอาอึ่งผูให้เอื้อแลเจ้าบ่ได้ต้มอึ่งผู
อืมบ่ได้ต้มกะ
บ่ได้ต้มอึ่งผูบ่คือสิให้ตักอึ่งผู
ของแม่ อืม ของแม่เอาหายแล้วนะเอาหายมันมันว่าเอาสองโตเด้อมัน
เพิ่น ตักให้แม่แลพี่น้อง แม่แลไปนา เออนี่เด้ตัวผู้
จักโมงแล้วเนาะอีนางเพิ่นจังเลยมา
จักหน่อยก็มา สิบเอ็ดโมงละ จักหน่อยน้องวิก็ แล่นกระย่อยกระย่อยมาเนาะพี่น้อง อึ่งบ้านคำแหงผู้ได้บ่าวไว เยื้องอยู่บ้านคำแหงเพิ่นเอามาตอน บ้านเฮาฝนตกบ่แห้งสบ้านคำแหงแล้วก็ผ้าเหลือมเลยบ่ได้ไป ยอดขาอ่อนๆ ต้มอีกต้มน้ำต้มใส่อีก เต็มถ้วยมาเด้อเบิดซุคนเนาะโอ้ยคนกรุงเทพ คือสิคิดอยากต้มอึ่งนำเนาะ อย่างเช่นข้าวแม่ปองเนาะ สาวหลาแม่ลำ คือสิอยากต้มอึ่งนำป้า สวดถ้วยเลย สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินต้มห้องกินต้มอึ่งเจ๊
มากินต้มอึ่งนำกันเด้อ
ว้าว กินต้มอึ่งก็ไม่ใหญ่ อึ่งไม่ไข่พี่น้องเอ้ยให้เสื้อแพนด้าสวดท้อง อึ่งมึงดู สวดมึงดูมี เป็นอะไร ตีมึงดูแผ่นทองอึ่งไข่ไข่ ยั่วๆเขาไม่ปอง
ทีแรก
อืมหอน นี่มันไม่ใหญ่
ที่
อืม
ไข่เต็มอันอ่าน
ไข่เต็มท้อง พอไว้เอามาแต่บ้านคำแหงได้นี่นะ พุ่นตกแห้งบ่อยู่บ้านคำแหง ได้อื่นบ่ละหลายนะ บักหลายหลาย ห่อผักกระโดนเนาะบ่ได้เก็บผักกระโดนแจ่วป้าทอดของมีเฉพาะวะนี่ แจ่วมีมักแจ่วแจ่วถ้วยเดียวผู้เดียวโดยเฉพาะตัวนี้ กินยอดขาน้องวิยังทันมาพี่น้อง แพนด้าก็มีผู้กินก่อนบอกว่ามีผู้กินปากเวอร์ให้เบิ่ง มีผู้กินปากเวอร์ให้ปลาแก๊สเบิ่งและมีผู้ ว่าเธอมีผู้แสบแห้ง เขา ดูทำหน้ามีผู้ก็อยากดำแหน่แล้วบัดนี้ ไก่ลงไห้ลงหน้าเลย มีแต่อึ่งแม่ไข่ใช่เลย จองยาวจะคือปวดจอบจอง จะปวง อึ่งแม่ไข่ไปแล้วเว้ย แกงใส่หน่อไม้ แกงใส่หน่อไม้ที่แซ่บอยู่บ่แม่ ไข่มันแตก ว้าตัวนี้ท้องใหญ่เลย
โตบ่ไข่บ่มีจ้ะแม่
แต่มีนะแม่บ่
มีตัวผู้
อืม เอาโตบ่ไข่ให้ละแกงใส่
ผู้เลี้ยวไปเบิ่งอย่าหมอพุ่น
แม่บ่ได้ต้ม
ว่า
แม่ต้มแต่ต้มไม่ไข่
เออ เอาต้มบ่ไข่ใส่แกงใส่หน่อไม้แพนมา
อืม แม่น
มันจังสิแซ่บแพนว่า ไข่มันสิแตกใส่หน่อไม้พุ่นนะ มันเคลือบ
มันมันมาให้ลงน้ำสักนางลง
แซ่บอยู่ติมี แซ่บอยู่บ่อึ่งนะ เอาตาบอกมันก็บ่จักแล้วแซ่บบ่แซ่บก็คันบ่เอาปากว่าเอา เสียงน้องหวีบ่ จังนั้นน้องหวีมาหอดน้องหวีอ้ายน้องหวีกันนะ กินอึ่งจนวินหัวพุ่นแหละ อันนี้ทอดไข่พี่น้อง บายดีน้องหวี
สบายดี
อ้ากินต้มอึ่งแซ่บบ่
แซ่บ
บ่โทษน้องหวีกินอึ่งไม่ไข่พี่น้อง
เห็นไข่มันเลย
อืม มันใช่บีบี บีบีท้องมันดู อืม บีแน่นอนทีเฮ้ย ว้าว ไข่มันมันมันเนาะ อืมจะกินไข่มันให้เบิ่งหน่อย อืมแซ่บบ่ อ๋อไผเอาอึ่งใหายนี่ ไผเอาอึ่งมาใหายคือได้กินต้มอึ่ง วะ
เอาไว้
เห็นติ เห็นกันเลยติ เพราะว่าอย่างอื่นมาแต่คำแห้ง เพราะว่าว่าน้องวีคือสิจะกินอึ่งแม่ไข่เพราะว่าก็เลย ส่งตรงมาแต่คำแห้งเลยครับรถตะเล่นตะแล่นมา เผื่อเอาอึ่งแม่ไข่มาให้น้องวีกินดีใจบ่ อืม เพราะว่าเอาไข่อึ่งมาให้ มาตอนน้องวี มันจะอึ่งแม่ไข่ไปน้อง แซ่บๆนัวๆละ ว้าตัวน้องวีมักอยุไข่อึ่ง ว้าตัวหมากวะ โอ้ พ่อยคือสิดีใจเนาะน้องวีหมักไข่อึ่งเนาะ หมักไข่อึ่งที่พ่อไว้เอามาให้กินเนาะ รู้สึกมันแซ่บแบบได้ไข่อึ่งนี่
แซ่บมันมัน
มัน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 คือกินแมงเม่านี่ แม่นติ คือกันที่กับก้นแมงเม่า
คือกัน
ตัวเรียวคือกับไข่เขียด <laughs> คืออยู่ไข่เขียดไข่กบ
อืมคือกันกับกดแมงเม่า
อึ่งมันมันท้องใหญ่กว่าเนาะ
มันกินแมงเม่า
อืม แซ่บ เพราะว่าต้องดีใจแน่ๆนี่นี่เพราะว่าไปอยู่ เพราะว่ายังบ่ได้มากินต้มอึ่งเลย เพราะว่าไปหานสั่งอยู่บ้านน้อยผักหวยเนาะ ชุดตายหมู <laughs> กินแต่ละคน
มาเด้อพี่น้อง
กินแต่ละคนพี่น้องเอ้ย มาไว้มาตอนล้างหมูกินตามหลัง
กินไม่ไข่ กินกินตัวเดียวก็อิ่ม
แซ่บ แซ่บบ่
แซ่บ
น้องหวีว่ามากมากน้องหวีว่า น้องหวีว่าขอบใจเพราะว่า อึ่งแม่ไข่มาให้กินน้องหวีบอกว่า
ยาลูกไม่ได้กินอึ่งเลยอ่ะอึ่งมาส่ง
อยากให้ลูกกินอึ่งมาไข่วะ
อืม
อืม แซ่บบ่ แม่ใหญ่แซ่บติอึ่งแม่ไข่
แซ่บ
สุดใจบ่มันนี่ ได้กินอึ่งแม่ไข่ แซ่บบ่ ร้านพระยังห้องเด้อหึมๆมาอีกเลย